แฟนๆ เห็นแล้วสุขหัวใจ คิมเบอร์ลี่เผยโมเมนต์ลองชุดเจ้าสาวที่ปารีสพร้อมแท็กไอจีหาหนุ่มหมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมทำเอาแฟนๆ หลายๆ คนเห็น รูปภาพนี้แล้วก็มีความสุขล้นหัวใจกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคิมคิมเบอร์รี่ได้เผยภาพลองชุดเจ้าสาวที่ปารีสนั่นเอง ซึ่งได้แท็กหาหนุ่มอย่างหมากปริญนั่นเอง ซึ่งก็นับถอยหลังงานวิวาห์ของคู่รักในวงการบันเทิง อย่างดาราสาวอย่างคิมคิมเบอร์รี่และหมากปริญนั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ฝ่ายชายได้ซุ่มทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวอย่างคิมเบอร์รี่แต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนที่จะโรแมนติกมากๆเลยนะครับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง ซึ่งโดยมี plan จัดงานวิวาห์ถึง 2 ประเทศด้วยกัน และจะจัดในเดือนกันยายนและพฤศจิกายนของปีนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศไทยและต่างประเทศ ซึ่งเป็นสถานที่ในฝันของเจ้าสาว และแถมเร็วๆนี้มี plan บินไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ต่างประเทศกันอีกด้วย และล่าสุดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2566 ทางด้านเจ้าสาวป้ายแดงอย่างคิมเบอร์รี่ก็ได้บินไปทำงานที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง เลยแวะลองชุดแต่งงานสักหน่อยแถมยังเผยภาพโมเมนต์ชวนสุดฟิน ลองชุดเจ้าสาวสีขาว สุ่มกระโปรงยาวนั่นเอง ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ พร้อมแท็กหาแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มหมากปริญ ซึ่งแถมฝ่ายชายยังได้รีโพสต์สตอรี่ไปยัง IG ของตนเองอีกด้วย ซึ่งแฟนๆเห็นแล้วก็ยิ้มกันแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งชุดเจ้าสาวจะสวยแค่ไหนเราก็ต้องรอลุ้นในงานวันแต่งของดาราคู่นี้นะครับ อย่างหมากปริญและคิมคิมเบอร์รี่